สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ERI Podcast Presented by สถาบันวิจัยพลังงาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อยู่กับดิฉัน ดร.ชีพิมสุภาเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ ก็เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างค่ะ ก็ต้องกราบขออภัยผู้ฟังที่ติดตามเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ สำหรับ EP Comeback EP ที่ 5 ในวันนี้นะคะ จะมาชวนฟังในเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำมันค่ะ จากสถานการณ์น้ำมันในช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นที่จับตามองนะคะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ราคาน้ำมันก็ยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่หลายๆประเทศก็ยังคงประสบกับปัญหาภาวะวิกฤตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะอย่างเมียนมาที่ขาดแคลนน้ำมันนะคะ ผู้ใช้รถยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังคงต้องต่อคิวเติมน้ำมันกันยาวเหยียดเลยนะคะ ประเทศศรีลังกาเองก็กำลังตกอยู่ในภาวะวุ่นวายจากปัญหาขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างรุนแรง อันเป็นผลมาจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ 7 ทศวรรษนะคะ และสำหรับประเทศไทยเองนะคะ นอกจากราคาน้ำมันที่ยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ รถก็ติดนะคะ แถมน้ำก็ท่วมอีกนะคะ สถานการณ์ก็ซ้ำเติมเราเข้าไปอีกนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการนำขยะพลาสติก หรือว่าขวดพลาสติกนะคะมารีไซเคิลมาผลิตเป็นน้ำมันได้ เขาใช้เทคโนโลยีอะไร และขยะพลาสติกหรือว่าขวดพลาสติกเนี่ยประเทศไหนบ้างที่สามารถนำมาผลิตได้ แล้วคนทั่วไปอย่างเราสามารถจะช่วยผลิตน้ำมันหรือว่าเราจะสามารถผลิตได้เองได้หรือไม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับดร.พิชวีเอี่ยมสำอาง หรือว่าดร.ใหม่ นักวิจัยของสถาบันค่ะ ในหัวข้อถึงเวลาแล้ว ขับเคลื่อนน้ำมันขยะพลาสติกสู่พลังงานยั่งยืน สวัสดีค่ะ ดร.ใหม่
สวัสดีค่ะ ดร.ชี
ค่ะ ก็อยากให้ดร.ใหม่นะคะ ช่วยเล่าที่มาที่ไปของการนำพลาสติกนะคะ ขยะพลาสติกมาผลิตน้ำมันค่ะ
ค่ะสำหรับการนำขยะพลาสติกมาผลิตน้ำมัน มีการดำเนินงานในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 10 ปี เกิดจากแนวคิดว่าในขยะมูลฝอยยังคงมีพลังงานที่เหลืออยู่ภายใน และสามารถเปลี่ยนรูปกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ภายใต้แผนการจัดการขยะมูลฝอยแห่งชาติ ซึ่งได้กำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อลดและควบคุมอัตราการเพิ่มของขยะมูลฝอยต่อปี ให้ได้2% พบว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า จะมีขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นประมาณวันละ 50,000 ตัน เดี๋ยวจะขอเท้าความย้อนกลับไปเมื่อปี 48 นะคะ จากการประเมินศักยภาพของการผลิตพลังงานจากขยะ การกำจัดขยะมูลฝอย และมีการนำพลังงานมาใช้ กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่นั้นพบว่ามีอยู่ไม่มากนัก ทั้งในด้านเทคโนโลยีและปริมาณ โดยในส่วนของเตาเผาขยะมูลฝอยนั้นมีใช้ที่เทศบาลนครภูเก็ต ซึ่งมีความสามารถในการกำจัดวันละ 250 ตัน ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 2.5 เมกะวัตต์ เทคโนโลยีผลิตก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะกำแพงแสน ออกแบบให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 870 กิโลวัตต์ และหลุมฝังกลบขยะราชาเทวะ ออกแบบให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 835 กิโลวัตต์ เทคโนโลยีการย่อยสลายแบบไร้ออกซิเจน มีใช้ที่เทศบาลเมืองระยอง ออกแบบให้สามารถกำจัดขยะมูลฝอยได้วันละ 60-70 ตัน และผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 625 กิโลวัตต์ องค์กรบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นระบบการจัดการขยะมูลฝอยแบบผสมผสาน ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 1 เมกะวัตต์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีแนวทางหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวทางใหม่ที่เกิดขึ้นมาเรียกว่าการเปลี่ยนขยะให้เป็นในรูปแบบพลังงานที่เรียกว่า turn waste to energy ด้วยการนำขยะพลาสติกเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนกลับเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งตอนนั้นจะมีสิทธิบัตรนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมันเป็นของโปแลนด์
ค่ะ
ค่ะเขาเรียกว่า Polymer Energy เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็สามารถที่จะผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติก แล้วก็ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยค่ะสามารถลดการนำเข้าน้ำมันดิบไปพร้อมๆกันด้วยกับการกำจัดขยะพลาสติก ซึ่งมีปัญหาและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากโดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยจะใช้เป็นการฝังกลบซะเป็นส่วนใหญ่ ขยะก็เลยล้นพื้นที่ในฝังกลบเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เทคโนโลยีอันใหม่เนี่ยนับว่าเป็นข้อดีมากที่เกิดขึ้นมา แล้วก็สามารถจะช่วยลดปัญหาขยะมูลฝอยที่ล้นพื้นที่ของหลุมฝังกลบได้เป็นอย่างดี เพราะว่าสามารถกำจัดได้เป็นศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่ได้มีการศึกษาถึงเทคโนโลยีตัวนี้นะคะก็คือ Turn Waste into Energy หรือว่าปัจจุบันเราก็จะเรียกกันสั้นๆว่า Waste to Energy นะคะหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการนำเทคโนโลยีนี้ในการที่สามารถนำขยะพลาสติกมาผลิตน้ำมันได้ได้มีการนำมาพัฒนาต่อยอดให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะเพราะในช่วงปี 2553 เนี่ยค่ะ ทางจุฬาเราเองเนี่ยได้ร่วมในโครงการส่งเสริมการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นน้ำมัน โดยเป็นรับบทเป็นผู้บริหารติดตามโครงการนะคะ คือโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ดูแลให้โครงการนี้ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งจุดประสงค์ของโครงการก็คือการนำร่องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กำลังเผชิญปัญหาการจัดการขยะในท้องถิ่นนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจัดการขยะที่ล้นพื้นที่หลุมฝังกลบในณขณะนี้ ซึ่งตรงนี้โครงการนี้มีการสนับสนุนในส่วนของเงินทุนในระบบ ซึ่งจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือเงินส่วนในค่าที่ปรึกษาออกแบบระบบ กับเงินสนับสนุนลงทุนระบบ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยค่ะเทศบาลที่เข้าร่วมที่ได้รับการคัดเลือกจากทางสถาบันวิจัยพลังงานที่เราเป็นผู้บริหารโครงการค่ะทั้งหมด3เทศบาล ก็จะได้แก่เทศบาลนครขอนแก่น เทศบาลเมืองวารินชำราบ เทศบาลนครพิษณุโลกค่ะก็คือจุดประสงค์คือต้องการให้เป็นตัวอย่างศูนย์สาธิตเรียนรู้ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีปัญหาอย่างเขาเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะนำขยะมาแปรรูปให้เป็นพลังงานแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้
ซึ่งประโยชน์หลักๆที่เห็นได้ชัดเจนก็น่าจะเป็นเรื่องการช่วยบริหารจัดการขยะที่มันมีมากขึ้นแถมเราก็ยังสามารถนำขยะตรงนี้เนี่ยมาแปรรูปเป็นน้ำมันได้อีกด้วยนะคะแล้วในส่วนนี้นะภาคเอกชนได้เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็หลังจากมีโครงการนี้นะคะก็มีทั้งสถาบันการศึกษา ที่ค้นคว้าพัฒนาต่อยอดจนสร้างเป็นโรงงานต้นแบบสำหรับการแปรรูปขยะเป็นน้ำมัน แล้วก็เอกชนที่นำเทคโนโลยีจากต่างประเทศเนี่ยมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับลักษณะของขยะของประเทศไทย ซึ่งกระบวนการส่วนใหญ่ก็คือหลักๆที่จะเป็นเทคโนโลยีไพโรไลซิสนะคะ แล้วก็มีการต่อยอดโดยการเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยการเติมตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไป ประมาณนี้ค่ะ
ไอ้ตัวเร่งปฏิกิริยานี้ เป็นลักษณะเป็นแบบไหนอะ
คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใช้ที่จะเป็นผงค่ะก็จะมีหลายตัวก็จะมีทั้งแบบแคลเซียมคาร์บอเนตมีอะลูมิโนซิลิเกตก็คือ
ค่ะ
ที่ส่วนใหญ่ที่เติมเข้าไปก็คือเพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพของน้ำมันหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราใช้เป็นเหมือนกับว่าไพโรลิซิสเหมือนกับก็คือการเผาแบบให้ความร้อนเพียวๆปกติเนี่ยค่ะคือน้ำมันที่ได้ก็อาจจะได้ยิวไม่สูงคุณภาพก็จะไม่ดีคุณภาพเหมือนกับน้ำมันที่ต้องการในส่วนที่เราจะไปใช้ประโยชน์จริงอ่ะมันได้สัดส่วนน้อย
ค่ะ
แต่ถ้ามีตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมันจะช่วยไปปรับโครงสร้างของน้ำมันที่เป็นแบบสารประกอบโมเลกุลไฮโดรคาร์บอนค่ะให้มันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ดึงประโยชน์ออกมาได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เหมือนจากที่ดรใหม่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะก็ชุมชนก็เริ่มมีการนำกระบวนการนี้เข้าไปใช้อย่างเช่นวัดจากที่เคยได้ยินข่าวล่าสุดก็ทางวัดเองเขาก็ได้มีการใช้น้ำมันนะคะน่าจะเป็นน้ำ เป็นใช้น้ำมันที่ผลิตได้จากแผ่นพลาสติกเนี่ยไปแทนน้ำมันดีเซล
ค่ะใช่
ในการที่ไปกระบวนการเผาศพซึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายของทางวัดได้ค่อนข้างมากพอสมควรซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ได้ประโยชน์ทางสังคมทางชุมชนได้อย่างโดยตรงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเสริมนิดนะคะนอกจากที่ดรชี้พูดนะคะก็จะมีพวกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขาตั้งขึ้นมาเลยว่าเพื่อจัดการปัญหาขยะเนี่ยค่ะคือตอนเนี้ยที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยเมื่อไม่นานไม่เร็วๆนี้นะคะประมาณปี2 ปีก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนของสุพรรณบุรีบางปะมา ซึ่งเดี๋ยวขออธิบายความหมายก่อนว่าวิสาหกิจชุมชนคืออะไรนะคะวิสาหกิจชุมชนคือกิจการของชุมชนเกี่ยวกับการผลิตสินค้าการให้บริการหรือ ที่ดำเนินการโดยคณะบุคคลที่มีความผูกพันมีวิถีชีวิตร่วมกันและรวมตัวกันประกอบกิจการดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลในรูปแบบใดหรือไม่เป็นนิติบุคคลเพื่อสร้างรายได้และเพื่อการพึ่งพาตนเองของครอบครัวชุมชนและระหว่างชุมชน ซึ่งเป้าหมายของบางปะมาเนี่ยนะคะที่เขาทำเนี่ยเขาเป็นศูนย์เรียนรู้ปฏิวัติขยะสุพรรณบุรี เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยชาวสุพรรณบุรี ที่มีความห่วงใยเรื่องสิ่งแวดล้อม ได้เล็งเห็นปัญหาโทษภัยและอันตรายของขยะทั้งในปัจจุบันและอนาคต จึงมุ่งมั่นที่จะช่วยกันรณรงค์ให้สังคมและชุมชนเนี่ย เช่น บ้าน วัด โรงเรียน ได้ตระหนักรู้และเข้าใจถึงปัญหา เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยการช่วยกันคัดแยกขยะแต่ละประเภท แล้วนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด พร้อมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่ม หรือเขาใช้คำพูดว่าขุดทองจากกองขยะเท่ากับปฏิวัติสิ่งแวดล้อมนะคะนี่คือแบบ
อืม ค่ะ
เป็นคำไอดอลของเขาเลยที่เขาพูดประมาณนี้ที่มีตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะให้เกิดการ บริหารจัดการอย่างยั่งยืน ส่วนจุฬาเราเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมเขาด้วย คือได้นำงานวิจัยของเราเนี่ยค่ะ คือเราก็มีการสร้างต้นแบบไพโรไลซิสไว้ที่วิทยาเขตของสระบุรีของแก่งคอยนะคะ ก็มีเป็นเครื่องตัวใหญ่ ก็คือมีทีมงานจากอาจารย์ของเราเนี่ยค่ะ เข้าไปเป็นที่ปรึกษาสร้างเครื่องต้นแบบไว้ที่สุพรรณบุรี ก็ใช้งานกันอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนกับ ช่วยได้เยอะ เพราะว่าเขาจะมีเครื่องกลุ่มของเกษตรกรที่ใช้เครื่องจักรกลการเกษตร
ค่ะ
ซึ่งต้องใช้น้ำมันดีเซล
อืม
ก็ถ้าพอมีตัวนี้เข้ามาปั๊บเนี่ย เราก็สามารถเนี่ยน้ำมันตัวนี้ก็คือไปใช้ทดแทนดีเซลตัวนั้นในกลุ่มภายในกลุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วน้ำมันที่ได้นะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นน้ำมันประเภทไหนอะคะแล้วประโยชน์หลักๆเลยที่ใช้ประโยชน์จากการผลิตน้ำมันจากพลาสติกตรงเนี้ยค่ะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะ น้ำมันที่ได้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่เดี๋ยวเล่าคุณภาพน้ำมันก่อน น้ำมันที่ได้จากพลาสติกเนี่ยจะลักษณะจะมีความหนืดและอัตราการไหลใกล้เคียงกับน้ำมันเตา ค่าความร้อนใกล้เคียงกับน้ำมันดิบคุณภาพดี สามารถนำไปใช้ประโยชน์ถ้าโดยตรงคือเผาเป็นเชื้อเพลิงได้เลย หรือถ้าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้มีคุณภาพดีขึ้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงนิดนึง อาจจะด้วยการเติมตัวเร่ง แล้วก็เติมไฮโดรเจนเข้าไปเพื่อการไปปรับเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำมันในน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ให้สามารถ กับให้สามารถมีเป็นส่วนที่มีสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ คือเราต้องไปกลั่นต่อหลังจากที่เราปรับปรุงคือเติมตัวเร่งแล้วก็เติมไฮโดรเจนเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะผ่าน unit กลั่นให้ได้คุณสมบัติที่มี ทั้งหมดมันจะมีองค์ประกอบของน้ำมันอยู่สี่ส่วนนะคะ คือเป็นแก๊สน้ำมันเบา น้ำมันหนัก แล้วก็กากก้นหอเนี่ยค่ะ คือพอเรากลั่นได้ตัวนี้ปั๊บเนี่ย สมมุติถ้าเรากลั่นได้ตัวไหนเยอะๆนี่สมมติเช่นว่า พอน้ำมันออกมาแล้วเนี่ยมีร้อยละของเนฟท่าหรือน้ำมันเบาประมาณ 80% ดีเซลอยู่ที่ 11 หรือว่า ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถจะเข้า unit กลั่นแล้วปรับให้เป็นเบนซินที่เป็นพรีเมียมได้ เพราะว่ามันมีสัดส่วนของเนฟท่าเยอะ
อืม ค่ะ
ก็นำไปใช้ในรถหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
อยากให้ดรใหม่ เล่าคร่าวๆนิดนึงว่าไอ้กระบวนการไพโรไลซิสอะค่ะมันผลิตน้ำมันได้ยังไงอะค่ะ
ค่ะสำหรับกระบวนการไพโรไลซิสนะคะเราก็เล่ากันเลยนะคะ เริ่มต้นเลยตั้งแต่แรกคือ ป้อนขยะพลาสติกเลยเข้าไปในตัวเตาที่เป็นระบบปิดนะคะ แล้วก็ป้อนความร้อนจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเราจะใช้ช่วง LPG เป็นเริ่มต้นเชื้อเพลิงแรกๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เพื่อให้เกิดปฏิกิริยา การย่อยสลายของพันธะคือเรียกว่า depolymerization ด้วยความร้อนที่อุณหภูมิตั้งแต่ 350 ถึง 550 องศาเซลเซียส ผลิตภัณฑ์น้ำมันที่ได้นี่ก็ขึ้นอยู่กับชนิดและคุณภาพของพลาสติก แล้วก็ตัวเร่งที่เราเติมเข้าไปนะคะ โดยในช่วงแรกเนี่ยอิทธิพลของอุณหภูมิจะมีผลอย่างมากต่อการแตกตัวของโครงสร้างของโพลิเมอร์ ส่วนตัวเร่งปฏิกิริยาที่เติมเข้าไปเนี่ยจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ เป็นการจัดเรียงตัวของโมเลกุลไฮโดรคาร์บอน อาจทำให้ได้น้ำมันที่มีองค์ประกอบของเบนซินดีเซล หรือสารประกอบอื่นๆ ที่เป็นสารตั้งต้นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีต่อไปได้นะคะ แล้วก็ตัวเร่งเนี่ยนอกจากว่าจะปรับเรียงโครงสร้างของโพลิเมอร์แล้วนะคะยังมีบทบาทในการลดพลังงานกระตุ้นในการเกิดปฏิกิริยาการแตกตัวของโมเลกุลของไฮโดรคาร์บอนช่วยลดอุณหภูมิที่ใช้ในการแตกตัวไม่ให้อุณหภูมิในระบบสูงเกินไป เพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการระเบิดที่มีข่าวทุกวันนี้นะคะค่ะแล้วก็
ค่ะ
หลักๆก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
คือเอาขยะเข้าไปปั๊บก็ให้ความร้อน 350ถึง500 แล้วก็หลังจากนั้นก็มันก็จะย่อยสลาย แล้วก็
ค่ะ
ตัวเร่งที่เราเติมเข้าไปนะคะที่ช่วยก็คือจะมาปรับคุณภาพของน้ำมันให้มันได้ดีขึ้นให้มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์แบบในส่วนนี้นั้นได้ตรงจุดที่เราต้องการมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปที่กระบวนการแรกเลยคือการป้อนพลาสติกพลาสติกประเภทไหนบ้างที่เราสามารถนำมาผลิตน้ำมันได้คะ
ค่ะพลาสติกที่อย่างที่เรารู้นะคะพลาสติกทุกวันนี้มีทั้งหมด7ประเภท แต่คงไม่พูดอธิบายบรรยายแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่นิยมทุกวันนี้คือผลิตแล้วได้ยิวเยอะๆคือถุงพลาสติก แก้วพลาสติก พวกหลอดที่เป็นถ้าอยู่ในกลุ่มคือกลุ่ม PE นี้จะให้ร้อยละของเชื้อเพลิงเหลวค่อนข้างเยอะที่สุด ลงมาก็มี PP PS ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน PP ก็จะอยู่ในพวกเป็นแก้วบางแก้ว PP ก็มีหรือเป็นช้อนอะไรประมาณพวกนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นพลาสติกที่เราเป็นข้อยกเว้นเลยที่เราไม่นำมาเข้าระบบไพโรไลซิสคือ
ค่ะ
PVC เพราะว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วเนี่ยการแตกตัวด้วยความร้อนนี่อาจเกิดแก๊สคลอรีน ซึ่งไม่พึงประสงค์ต่อการปลดปล่อยสู่สภาวะแวดล้อม ส่วนสำหรับที่ดร.ชีเคยถามว่าขวดพลาสติกเนี่ยค่ะเข้าระบบได้ไหม จริงๆอ่ะถ้าเป็นขวด PE ที่เป็นพลาสติกใสเข้าได้แต่ทุกวันนี้รีไซเคิลอ่ะมันจะราคาสูงกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
บางทีมันจะมีทั้งบางขวดก็จะเป็น PE บางขวดก็จะเป็น PET
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น PET ส่วนใหญ่จะขาย เพราะว่าได้กิโลกรัมมันเยอะกว่า
ค่ะ
ถ้าพลาสติกเองเนี่ยเหมือนถ้าต้องทำเนี่ย ต้นทุนจะต้องต่ำกว่านี้ เพราะว่าเราเข้าขายกันอยู่ที่8
ค่ะ
บาท
ค่ะ
แต่เรารับซื้อแค่กิโลละบาทหรือ2 บาทมันก็เลยไม่คุ้มที่จะมานำทำไพโรไลซิสค่ะ
ถ้าเราพูดถึงกระบวนการไปแล้วอยากจะทราบเรื่องต้นทุนการผลิตน้ำมันจากพลาสติกอะค่ะปัจจุบันเนี่ยต้นทุนมันยังสูงอยู่หรือเปล่าแล้วชาวบ้านหรือว่าชุมชนเองนะคะอย่างที่ดรใหม่ได้พูดถึงว่ามีกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาที่จะสามารถลงทุนในระบบนี้เองได้หรือไม่คะ
ค่ะค่ะต้นทุนของการผลิตไพโรน้ำมันไพโรไลซิสนะคะต้นทุนจากน้ำมันขยะพลาสติกเนี่ยคือต้นทุนหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่3ตัว คือ 1 ต้นทุนของวัตถุดิบก็คือพลาสติก คือที่เราเคยคำนวณกันนะคะควรจะอยู่ที่กิโลละ1 บาทหรือตันละ 1,000 เพื่อจะให้ได้น้ำมันที่แบบอยู่ในระดับลิตรละ2 บาท ที่ยิว 50% 2 ต้นทุนค่าเครื่องจักร นะคะ มันก็จะมีตอนนี้มีที่ทำอยู่คือมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ เล็กอยู่ที่2 ตัน กลาง5 ตัน ใหญ่10 ตัน ราคาต่อตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาทนะคะ ถ้าตัว5 ตันก็อยู่ที่6 ล้าน ตัว10 ตันก็อยู่ที่10 ล้านบาทค่ะ สุดท้ายคือค่า OM ก็จะมีค่าแรง ค่าไฟ ค่าเชื้อเพลิง ค่าซ่อมบำรุง ค่าแรงเนี่ยเราคิดอยู่ที่1 บาท1 ถึง 2 บาทต่อลิตรขึ้นอยู่กับกำลังการผลิต
อืม
ถ้ากำลังการผลิตมากก็ค่าแรงก็จะ up ตามเพราะว่าค่ะ
ค่ะ
ส่วนค่าไฟนี่คิดที่50 สตางค์ต่อลิตร ค่าเชื้อเพลิงที่ทุกวันนี้ใช้คือจะเป็นฟืน LPG นี่สู้ไม่ไหวเพราะว่า
ค่ะ
LPG ขึ้นแล้วราคาขึ้นคิดที่ประมาณ
ค่ะ
70 สตางค์ต่อลิตร
ค่ะ
ค่าซ่อมบำรุงก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ 70 สตางค์ต่อลิตร แล้วก็ถ้ารวมๆเลยนะคะ ทั้ง3ตัวเนี้ยมาผูกรวมกันคือต้นทุนที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณ 12 บาท แต่เวลาขายอ่ะเราจะขายที่
ค่ะ
15 เหมือนกับเป็นเหมือนเป็นค่าเป็นนิดนิดนึงอะค่ะเผื่อประมาณนั้นคือว่าประมาณนี้ขายที่15
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
บาท ก็ยังถูกกว่าน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันแบบที่เราไปซื้อข้างนอกอ่ะแต่ก่อนมันถูกจริงแต่ตอนนี้น้ำมันดีเซลมันขึ้นแล้วนะคะมันอยู่ที่35
ค่ะ
34 เนี้ยมันก็น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
ถ้าลงทุนลงทุนได้ไหม ถ้าสำหรับเป็นคนทั่วไปที่มีทุน ระบบเล็กลงทุนได้เลยค่ะ เพราะว่าระบบเล็กเนี่ยจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตันละที่บอกว่าตันละ1.2
ค่ะ
ถึง 1.5 ล้านเนี่ย ก็คือไม่เยอะมาก
ค่ะ
ระบบนี้ก็คือเหมือนกับว่า เหมือนเขาเอื้อให้ว่าถ้าอยากจะทำจริงเนี่ย ไม่ต้องขอพวกเรื่องใบอนุญาตอะไรประมาณพวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นระบบขนาดเล็กกำลังการผลิตของเครื่องยนต์มันไม่เกิน50แรงม้า
ค่ะ
สามารถทำได้ แต่ถ้าอยากจะลงทุนที่แบบให้มันคุ้มค่าหรือดีๆนะก็จะเป็นพวกกลุ่มชุมชน เหมือนที่กล่าวไปก่อนเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
ของกลุ่มชุมชนของบางปะมาเนี่ยค่ะเขาจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
มันก็จะคุ้มค่าแล้วมันแบบเห็นผลประโยชน์ payback period ที่มันเร็วแล้วมันช่วยแบบมันก็สามารถเป็นรายได้ภายในกลุ่มด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลงทุนอย่างนั้นน่าจะ work กว่าในทุกของวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเทศบาลคิดว่าต้องเทศบาลนี่ยาก ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเหมือนกับเขาจะมี
ค่ะ
หลายส่วนงานว่าตรงนี้ดูขยะมันก็ต้องแบ่งกันนะคะว่าถ้าอาจจะแบบต้องแบ่งว่าถ้าเอกชนมาดูเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องแบบเหมือนจะต้องแลกประโยชน์ซึ่งกันกับเทศบาล
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนกับว่าเทศบาลนี่จะเกิดยากกว่ากลุ่มพวกนี้นี่ทำไมถึงว่าทำไมทุกวันนี้ถึงไม่มีทั้งที่ขยะเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ล้นหลุมฝังกลบแต่ทำไมถึงไม่ทำเพราะติดปัญหาเกี่ยวกับของกฎหมายของหน่วยงานมันต้องมาคุยกันหลาย
อื ม ค่ะ
ๆ ภาคส่วน
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้
ดรใหม่พอจะบอกตัวเลขระยะเวลาคืนทุนได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับระยะเวลาคืนทุนนะคะ คือต้องขอกล่าวก่อนว่า ระบบเล็กเนี่ย ถึงแม้จะค่าลงทุนเครื่องจักรนี้จะอยู่ในเรทราคาต่ำแต่ payback period มันนานกว่า ไม่เหมือนระบบใหญ่ที่มัน feed เยอะกว่า ที่มันเหมือนกับถ้าระบบ5ตันขึ้นไปเนี่ย เหมือนน้ำมันได้ออกมานี่ก็ประมาณครึ่งครึ่งแล้วครึ่งครึ่งของตัวพลาสติก คือมันจะเห็นว่ามันจะได้ return กลับมาไวประมาณปีถึงปีครึ่ง แต่ระบบเล็กเนี่ยคือลงทุนน้อยแต่ใช้เวลานาน
อืม
ค่ะ ก็คือถ้าแนะนำจริงๆอ่ะอยากให้เป็นแบบเป็นในรูปของกลุ่มชุมชนที่มาทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
คือจะเห็นว่าอ่ะมันคุ้มนะแล้วก็มันได้ผลประโยชน์ที่มันได้กลับมาเนี่ยมันแบบ
อืม
มันมากกว่าที่เราลงทุนไปค่ะ
ค่ะ
มันก็จะดีกว่า
เข้าใจว่ามันก็จะมีผลประโยชน์ในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง กระบวนการนี้นะคะข้อดีข้อเสียเนี่ยมันแตกต่างกันมากค่ะเข้าใจว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยน่าจะมีข้อดีที่มากกว่าใช่ไหม
ค่ะคือจริงๆก็มาพูดเรื่องไพโรลิซิสก็คือก็อยากจะอวยว่าจริงๆอ่ะ คืออย่างที่คนที่ฟังข่าวที่ว่ามีการระเบิดล่าสุดที่ขอนแก่นนะคะก็จริงๆอ่ะ มันก็เกิดจากตัวระบบ คือตอนที่มาฟังว่าเกิดได้ยังไงระเบิดได้ไงคือเกิดจากกันเขาจะไปปรับปรุงเตาแต่ประมาณว่าท่อมันตันอยู่ก่อนละแล้วคราวนี้เหมือนอาจารย์เขาก็ run มันก็ run แล้วคือมันด้วยความร้อนความดันอะมันก็ระเบิดออกมา แต่คราวเนี้ยคือจริงๆพอมานั่งถามผู้ประกอบการเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันระเบิดง่ายขนาดนี้เลยเขาบอกว่ามันไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะ เวลาคนสร้างเนี่ยเหมือนว่าเขาจะมีความเชี่ยวชาญนะคะคือที่ทำมาเนี่ยคือเขาเชี่ยวชาญด้านนี้เขามีความรู้มีประสบการณ์คือถ้ามีความรู้ประสบการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วคือถ้าคนทำตามแล้วก็ทำตามคู่มือแมนนวลที่เขาให้มาว่าเนี่ยไอ้นี่นะควรจะปรับถึงเวลานี้นะมันก็คือไม่มีปัญหาคือข้อเสียเกี่ยวกับตัวเนี้ยน้อยมากถ้าข้อเสียในสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นระบบปิดก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าแก๊สที่จะออกมาจากระบบไพโรลิซิสนี้แทบจะไม่มีแก๊สเสียแล้วก็แก๊สที่เป็นส่วนเกินก็กลับไปใช้ในระบบก็จะเป็นระบบปิดที่วนอยู่ประมาณนั้นค่ะแล้วคือประโยชน์คือสำคัญเลยที่ว่าขยะมันจะหายไปเลย
อืม
เนี่ยมันแปลกที่ว่า
ตรงนี้สำคัญ
เนี่ยตรงนี้ชอบมากคือขยะจะเป็นศูนย์ค่ะส่วนทางที่เกิดขึ้นก็อ่ะนำมาเป็นถ่านใหม่หรือว่านำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับตัวเนี่ยค่ะต่อไปก็ได้
ค่ะ
ประมาณนั้น
จากที่ดรใหม่เล่ามาเนี่ยคาดว่าคนทั่วไปหรือว่าผู้ฟังเขาก็น่าจะสนใจในเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะลงทุนในระบบได้ไม่สามารถที่จะ ผลิตน้ำมันจากพลาสติกขึ้นเองได้แต่อยากจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะคะเข้าใจว่าอย่างเช่นบ้านเรือนเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับพลาสติกหรือว่าขวดพลาสติกเองนะคะในตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะไปบริจาคหรือว่าอยากจะมีส่วนช่วยในการที่นำตัวพลาสติกเนี่ยไปให้กับอาจจะทางชุมชนหรือทางวัดเองนะคะ เราสามารถที่จะเหมือนเตรียมได้ยังไงบ้างนะคะการแยกขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวง่ายๆเลยนะคะคือถ้าจะให้เราไปบริจาคแหล่งคงจะลำบากเราคัดแยกเองจากที่บ้านได้เลยคือทุกวันนี้ที่ทำอยู่ก็คือ แยกขยะจากเศษอาหาร ก็คือถ้าขยะที่เป็นพลาสติกที่เป็นอะไรเนี้ยเราก็จะพยายามล้างแล้วก็แยกไว้เลยค่ะแล้วเวลาทิ้งก็อาจจะทิ้งเป็นถุงที่เป็นถุงของพลาสติกโดยเฉพาะเลยว่าเป็นตัวเนี้ยเพราะเวลารถเก็บขยะมาเนี่ยเขาก็สามารถดึงตรงนี้ออกไปได้เลย
อืม ค่ะ
เหมือนถ้าเรามีอันเนี้ยมันก็จะง่ายเศษอาหารก็จะเป็นกองหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือโดยที่เราไม่ต้องสรรหาว่าจะต้องไปหาไปบริจาคให้ที่ไหนอะแยกแค่ที่ตัวเองที่บ้าน
อืมค่ะ ค่ะ
หาแล้วเดี๋ยว
ง่าย
ง่ายๆแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยคือ เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่บนรถเขาจะรู้อยู่แล้วว่าอ่ะไอ้ตัวนี้คือพลาสติกเขาก็จะจัดการเขาเองค่ะมันก็จะแบบเป็นการช่วยลดมลภาวะไปในตัวด้วย
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากตรงนี้เนี่ยอยากให้ภาครัฐมีส่วนช่วยผลักดันในเรื่องนี้อย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะก็เหมือนวิกฤตการณ์น้ำมันแพงช่วงนี้นะคะก็มีหลายคนถามว่าทำไมขยะก็เยอะ ขยะพลาสติกก็ที่บอกว่าผลิตน้ำมันได้ทำไมถึงไม่เกิดสักทีถึงแบบเหมือนมันเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ได้ไปถามผู้ประกอบการหลายๆหลายๆท่านมาเขาก็บอกว่าติดในเรื่องหนึ่งสองสามเรื่องสำคัญเลย คือหนึ่งเรื่องใบอนุญาต106ซึ่งจะขอได้นี่ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่จะก่อสร้างเป็นพื้นที่สีเขียวสีส้มคือตามผังเมืองก็อนุญาตให้สร้างได้นะคะแล้วก็สอง เรื่องการ ประมาณว่าถ้าจะเป็นการดำเนินงานของกลุ่มเนี้ย สมมติที่พูดไปของบางปะมาเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ติดขัดมันว่าถ้าเขาเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาผลิตน้ำมันได้แล้วเนี่ยแต่เขาเนี้ยเขาไม่สามารถจะปรับปรุงน้ำมันให้มีคุณภาพเหมือนกับเป็นดีเซลเหมือนที่ขายประมาณเนี้ยเขาไม่สามารถจะปรับปรุงให้มันดีได้แต่เขาอยากทำเพราะว่าอยากจะใช้ภายในกลุ่ม
อืม
อยากจะให้รัฐเนี่ยเอื้อช่วงนี้ได้เอื้อในส่วนตรงนี้ได้ไหมเพราะทุกวันนี้น้ำมันที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันเกรดเท่าน้ำมันเตา
อืม
ซึ่งไม่มีการเก็บภาษี
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพอเขาปรับปรุงคุณภาพเป็นให้มีเกรดเทียบเท่าดีเซลเนี่ยค่ะ เอาแล้ว กรมสรรพสามิตจะเก็บเขาแล้วเขาถือว่าเป็นเกรดเดียวกับน้ำมันดีเซลแต่จริงๆอ่ะยังไม่ถึงขั้นดีเซลแต่คือน้องๆดีเซลเขาบอกว่าเนี่ยถ้ารัฐเปิดช่องหรือว่ายืดหยุ่นตรงเนี้ยให้สามารถว่ามีชุมชนแล้วนะมีวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยสามารถผลิตน้ำมันได้ปรับปรุงน้ำมันให้ใช้ภายในกลุ่มในภาคีในเครือข่ายได้เนี่ยมันก็จะง่ายโดยที่ไม่ต้องไปเปิดอิสระเสรีไปกันเองเหมือนคล้ายๆแบบกัญชาเนี่ยได้เปิดคือจะปลูกได้เฉพาะในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะก็คือเนี่ยหลักๆคือมีแค่สองเรื่องคือเรื่องไปขออนุญาต
ก็มา ค่ะ ค่ะ
กับ การแบบ ให้สามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำมันที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าทำมาแล้วเป็นแค่น้ำมันเตาเนี่ย
ค่ะ
เขามองว่ามันไร้ประโยชน์มันไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าคุณปรับให้มันดีขึ้นให้มันสามารถไปใช้ในเครื่องจักรอะไรต่างๆที่มันแบบมันสเปคที่มันสูงกว่านี้
ค่ะ
มันจะไปได้นะแล้วมันก็จะแบบมันจะมีทางออกเหมือนกับว่าเราเจอคนละครึ่งเพราะว่าเนี่ยจริงๆอ่ะไพโรลิซิสนี่ก็เกี่ยวกับสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่ต้องการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเพราะทุกวันนี้ขยะที่เราทำกันนะคะที่เหมือนที่กลุ่มทำเนี่ยเขาก็เน้นจากขยะต้นทางเลยเขาเก็บมาจากบ้านจากวัดจากโรงเรียนคือเป็นขยะคือไม่ต้องล้างเลยคือเป็นขยะปกติทั่วไปเนี่ยคือใช้เสร็จเขาก็เก็บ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 แล้วเขาก็เข้ามาในกลุ่ม
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มาทำกันเนี่ยเอาน้ำมันที่ได้นี่ไปใช้ในเครื่องจักรการเกษตรของเขาเนี่ยค่ะที่เขาต้องมาใช้เชื้อเพลิงที่เขาซื้ออยู่ทุกวันนี้ทดแทนเขาบอกว่าเขาโอเคแล้วนะเขาดีแล้วนะประมาณนี้
ค่ะ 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 แฮปปี้นะ
happy แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะคือว่าถ้ารัฐแบบเหมือนนั้นรุ่มรวยให้มัน
ค่ะ
ยืดหยุ่นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดหลายๆกลุ่มที่เขาอยากจะทำตามมันก็จะแบบมันก็จะเป็นอาจจะมองเหมือนเป็นส่วนเล็กๆแต่ถ้ามันมีเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยผลักดันว่ามันก็จะเป็นการแบบลดปัญหาทางอ้อมไปในตัวเลยเรื่องขยะเรื่องอะไรคือทุกอย่างที่ต้นทางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จัดการที่ต้นทางแล้วมันก็จะง่ายไม่ต้องไปถึงบ่อขยะหรือปลายทางก็เป็นภาระแบบไอ้นั้นก็โอ้โหอีกนาน
ค่ะ
ค่ะถ้าทำได้นี่ก็คือแบบดีค่ะตอบโจทย์ประเทศด้วยค่ะ
ดีค่ะ ก่อนจากกันเช่นเคยนะคะสำหรับ ERI Podcast สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของสถาบันวิจัยพลังงาน และที่เว็บไซต์ www.eri.chula.ac.th สำหรับช่องทางออกอากาศนะคะ ติดตามได้ที่ ERI Podcast ทาง Podbean และ YouTube ทุกท่านสามารถเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของสถาบันวิจัยพลังงาน เพื่อที่จะไม่พลาดอัปเดตข่าวสารงานวิจัยด้านพลังงาน และงานสัมมนาต่างๆในแวดวงพลังงานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รักษาสุขภาพแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ